เดี๋ยวคุณครูมีนิทานมาฝากนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะลูกว่าการรักษาศีลเนี่ยถ้าทำแล้วมันดียังไงนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะ ว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
นั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆ เราไปดูกันดีกว่า
นั่นไงลูกนกบนต้นไม้ เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆ พัด เอาไม้เขี่ยเลย เราจะเอาก้อนหินปา จะดีเหรอ เราว่ามันจะตกลงมาตายนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เด็กๆ ทำอะไรกันคะ
เมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับ เลยเดินหา เห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกัน
ด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะ นักเรียนคะ การที่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้น เราอาจจะทำให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่1คือ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย เด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเอง มีคนเอาก้อนหินมาขว้างปา เราก็ยังรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกเจ็บ สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับคุณครู พวกผมจะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วครับ
ดีมากค่ะเด็กๆ เพราะการที่เราไม่ทำความชั่วนั้น ถือเป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมได้เหมือนกันนะคะ
ได้ด้วยเหรอครับคุณครู แค่เราไม่ทำความชั่ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ ตามหลักโอวาท3ในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่สอนให้เราไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะ
ครับคุณครู
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมยข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่นข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
งานที่ครูจะมอบให้สำหรับอาทิตย์นี้ก็คือให้นักเรียน นำสมุดของนักเรียนขึ้นมานะลูกนะเขียนความดีที่นักเรียนเคยกระทำนะคะหรือว่าทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราทำอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยให้นักเรียนเขียนความดีมา5ข้อนะลูก1สมมุตินะคะตัวอย่าง1ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน2ให้อาหารสุนัขให้อาหารแมวนะถือเป็นการทำความดีนะคะเลี้ยงสัตว์ 3ไม่ลักขโมยเงินของพ่อแม่ นะคะเก็บเงินได้นำส่งคุณครูอย่างเงี้ยก็ถือว่านักเรียนทำความดีนะคะให้นักเรียนไปเขียนมานะคะทั้งหมด5ข้อลูกหรือถ้าใครมีความดีมากกว่านั้นนักเรียนจะเขียนเกิน5ข้อก็ได้นะคะเขียนลงไปในสมุดนะลูก สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันคลิปใหม่นะลูกนะสวัสดีค่ะ